สบายดีได้สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปเบิร์ตสุดๆคนเนาะมืาอนี้กับวันยาวกับมีภารกิจเนาะได้ไปกับเอาเตียงเนาะสีเอาเครื่องไปให้เอื้อนางเนาะพี่น้องพี่ธีเครื่องเครื่องที่เพิ่นสีไม่ขึ้นเพื่อนใหม่เพิ่์นและพี่น้องวันยาวก็ได้มีโอกาสได้มาเพิ่นเนาะมืาอนี้เนาะทีนี้รายย่างเงี้พี่น้องเดี๋ยวบันยาอไปขอดเพื่อนเพิ่์นแหละบันยาสีไทยเบิรงเนาะ โอเคพี่น้องไปติดตามไปเบิ่งไปชมมากันเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งกันเด้อโอเคนะพี่น้องเนาะบ่อย่ากะเลยมาฮอดบ้านอ้นางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าบยังบ่ได้ไปให้เบิ่งเนาะอันเครื่องของใช้ที่าบ่ที่บ่เตียงซื้อมาให้อ้นางเนาะบสิพาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ําก่อนเนาะเพราะว่าบยังบ่ได้ถ่ายห้องน้ําลงเนาะห้องน้ําอ้นางกสิประมาณนี้เนาะพี่น้องบกบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่า งบประมาณเท่าไหร่เนาะเพราะว่าว่าเตียงเป็นจัดการเองเนาะประมาณนี้พี่น้องสร้างเป็นสบายสบายดีไอ่เลยเลยเลยคนเดียวพี่น้องสร้างเห็ดของน้ำคนเดียวเห็ดได้จากเห็ดได้จากมือโอ้หาเศษบ้านได้พี่เนาะซีเรียลอลไรนี่โอ้บูหึงบูหึงเนาะ ปกติแล oh. <c ười> ้วมันใส่ไตรชีแล้วอะเลยเลยเลยเห็ดสองมือเนี่ยนี่เห็ดสองมือสีแล้วแหละโบเหือกบืนบเฮือกนี่ก็อยากแล้วแล้วเนาะนี่แล้เห็ดแป๊บเดียวพี่น้องทางนั้นเอืยนางเนาะพี่น้องนี่แล้วพี่น้องเพื่อนนี่แหละเอืยนาง ต่บางยามมาอัปเดตบ้านเพื่อนในน้องให้เบิ่งเรื่อยกะอย่าพ่อเบื่อเด้อพรรี่น้องเด้อเพราะว่าบางยามมีภารกิจมานํากันเนาะมีโอกาสกะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิง่งพุทเลยไปเบิ่งข้างในเด้อเพ <c oughs> ื่องข้างในเด้อพี่อนน้อง ที่นั่งเราท่าเองนะพี่น้องพคนท่าเองคนเลยเลยถือว่างามเนาะไปน้องคุยกัน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวว่าไปหาไอ้นางก่อนเนาะสบายดีเอ้ยนางสบายดีหลอยโอยๆๆๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเครื่องครัวเครื่องใช้จืมือขึ้นเฮือนเอ้ยนางเนาะเพราะว่านี่ก็แล้วเรียบร้อยลพี่น้องอ่าบ่เตียงก็บอกบ่ยาวมาว่าอันเรื่องกระเบื้องมีลพี่น้องเรื่องกระเบื้องเรื่องกระเบื้องติดเนาะ มาเรียบร้อยแล้วมีงบมาแล้วตอนนี้แต่ว่าโมมีตอนนี้ก็คือไฟฟ้าแล้วพี่น้องเนาะที่ยังโบไลนะ่เนาะเรื่องไฟฟ้าแต่เรื่องติดกระเบื้องเนะี่ยมีได้พี่น้องมีงบมาแล้วกะถ้ามีผักที่ผักนอ้อกเลยเนาะถ้าผู้ใดอยากซอยด้วยนางให้ทอดพังกะเรื่องไฟฟ้าเนาะพี่น้องกะไล่ได้คือพี่น้องเพราะว่าอยากซอยเพื่อนทอดพังทอดอย่างไรเลย อ่นอ่นอ่านหลังสือพังนะอ่านให้เบาพังแม่าเตียงพิ้นก็ได้ซื้อเนาะพี่น้องอย่างขอไข่ขอไก่ไม่ล่าเนาะอ่านให้อ่านให้พิ่นได้ยินกไก่ไข่ควายัะซาซาซาเน่มกินข่าวแล้วว่า่อไ่กินได้อันเอซีถาม เมื่อใดไอ้นางจะขึ้นขึ้นเดือนใหม่เมื่อว่า,วาถามข่าวว่ามันไล่เบิ่งมาหมดตูวันที่ซิปโ<ห>ปอ้ยองไมคำหนึ่งมันเป็นเดือน,นแปดลาวโอ้มันที่ซิปแล้วพี่น้องผูยยย้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้กับมาเลยพี่น้องมายินดีน่าเพิ่นเลยเพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่หเฮือนใหม่เนาะจากม,ม,ามื่อนั่นมาฮอดมือนี่เอ้ยนางกะ เป็นคนละคนละเนาะพี่น้องมีหน้าตายิ้มแย้มขื่นเก่าๆแล้วเฮ็นดีใจเนะดีใจหลายยิ้มแย้มได้ตลอดมายาวมาอัปเดตเทิร์นในนั่งได่ด้วยกับพี่น้องไก่พาอเบื่ออันเล้อนเนาะอันลูกชายบ่ได้บ่ได้มาบ่ะเว้ยเพราะเพราะว่า เซบซี่พนเกือถามมาแล้ววันไปไปมามาเอลยรวยนะแม่ไปมามาคือแบบนั้นกับมาแบบมากินข้าวและเมื่อนอนนุ่มพอเมื่อปัดยังนอนพี่ก็นอนพี่ไปไปมาไปมาเรอยู่นแม่เลยเลยเลยเพราะว่าเพิ่นบเคยเห็นจากซ่องเลยเมื่อนั่นอันเฮาอันมาเพ็่พนเห็นตอนมือเพ่นท่าสี่นะพ่นเอ้าเอ้ยนางมีลูกสองคนโนแมนตีพ่นมา ก็ได้ว่าะอันบางคนเป็นกระหู้อยู่นอกว่าสามคนแม่แม่ฉีดาแต่แย่งกันอยู่แล้วคนบางีอยู่กับพ่อบัดเ่ยวไปเที่ยวมาไปไปมาเนาะแม่ไปมาดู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 ยูแต่แท้ก็คือจองคนนี่แหละแต่แท้กับพลังน้อยนี่ว่าเพื่อใดเพื่อใดที่อยู่เพื่อนอย่งนี้อินดีย่ล่นอยู่อินดียบอเอ้ยเด้เอ้ยเอ้ยไปอยู่ใส่ เล่เปแห่อาพัวเลอเปนห่อั่เป็นเี้ยงแม่พี่น้องเฮ้ยเลียงแม่เองเพิ่นเราฮะเปิ่นเปิ่นเล่ใหญ่มาอีหล่าอยางเปลี่ยนอย่างเนาะงไบอกแมมอีหล่าอยากเป็นอย่างอีหล่าใหญ่ตอบน้ำบาวไว้อาดีกุ๊บปั้นเลยอะไรดีดูอีหล่าขินอีหล่าอยากเป็นแบบใดเป็นนักเอยากเป็นนัก้ลงพี่น้องเอ้ยอินเดียอยากเป็นนัก้องเพิ่น่า แต่ฟังได้ว่าเสียงคนสิออกว่าเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทยเนะาะหรือว่าจะเป็นภาษาอินเดียเนาะนั่งเลยนั่งรอของใครพังเลยโอ้เนาะความฝันของเด็กน้อยนะพี่น้องบ้านย่าก็ดีใจเนาะพี่น้องกับครอบครัวไอ้นางเนาะก็ถือว่าสําเร็จอีกครอบครัวหนึ่งเนาะก็ดีใจครับเราจากวันนั้นามาฮอดเมื่อนี้ก่ะไอ้นางกัหน้าตาสดใสสดชื่นเนาะจาก มือที่บาเหยาไปเห็นมือเล็กๆก่ะโอ้จะขี้วายอย่างไรเดยพี่น้อ <c oughs> เงเบาเยากะน้ําตาเกื่อมเหนื่อยน้าเล่าไหลอยู่แล้วเราห้ตัวหนาเลยเนาะบแ่แเรามือมือที่เราบาเตียงมาสัมภาษณ์ครั้งที่สองเบาเยาวมาน้ามันเราบอ่อยังพงออกเลยแบบจังไรเลยพี่น้องแบบชุดๆเลยละ่ะแ,<บ>แล้วแบบเนะ,วนะืคออ<ม>บ,บา,าม่ ทุกแบบมันทุกจิตทุกใจผ่านๆมาได้สามปีเต็มๆเลยเลยมันลดคือว่าพอออกคือว่าคือบ่มีภัยชีบิงได้เลยนะคีดว่าในชีวิตเนี่ยไม่จะชู้ตัวเองแต่ก็คือว่าอะไบางเมื่อคิดทอแห้งจนจะไปพูดความตายแต่ได้มาค้นใช้ลูกเราอยู่ได้อยู่ได้ด้วยเลยน่านก็คือว่ากับชีพอยู่หอนมือนีแตวมันคิดไปหลายอย่างครับคือว่าเ้าสิไปใช้เ้า็ไปบ่รด้แบบห้าบ่มีเหนไเลย น้ำตาแต่กูม,มือนี่กูจะออกเลยกูมมนถ้าออกบาสิออกเรื่องว่มดีใจเนาะแม่มมออกแม่ว่าดีใจหลายน้ำตาออกน้ำดีใจอันนี้บ้ายากับบวบ,บคิดเหรอพี่นอ้องว่นานบอาญยาสิมาพ่อก็ไปนั่งเรือยทุกจนทอดทุกมือนี่เนาะ <c ười> คิดบาซิเห็นกันแค่เธอหนึ่งสองเธอกะเห็นเธอแล้วเลยเนาะแต่ยังไม่เห็นกัน <c ười> ทุกมือเลยสุดเลย ดีใจ่เพิ่นเนาะเข้าเปิดแล้วบ่อยังปีเปิดแล้เบ่นักเรียนเข้าไปยึดเปิดอีหล่าเขาไปนังเรียนจ้ะยังบกรโฉบเยเขาเล่นไปอยากเป็นนักร้องยึดช่งอ่าอยากเป็นนักล่องเยก็ กมฝันเพื่อนกันโอเคเราจะไปด้วยนะก็ขอตัวขอก r a b แล้วบันนี้ก็มาเตียงขอตัว g r a ก่อนเดนอะโอเคสบายดีบาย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 โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้บายากรขอตัวลาพี่ล้าน้องฉันพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บายากเก่าเด้เพื่อเป็นกำลังใจให้บายากรเนาะเตียงให้หมดเนี่ยบตียงนั่งอยู่ดี่เนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องเลยวัตถุขู่จุคนเด้อะ โอเคนะพี Beast ่น้องคลิปนี้บอยากับพอตัวลาเพียงจบได้ช่นี้เด้อพี่น้องเด้ออากาบสบายดีเื่าทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี